นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ทอดปลาส้มนะวันนี้มีแหนมมีหยังพร้อม เอาจาก่อนนี่บ่
ครับ
ครับ
จ่ายอีกแล้วบ่ใครจะบีบมะนาวใส่ไหม แล้วจะถ่ายกินเป็นไหมเนี่ย
กินเป็นครับ
นี่ครับปลาส้มปอแปะเลยครับ
ต้องบีบใส่ปากครับ
โอ้เนื้อปลาได้การเหนียวทอดร้อนๆเนี่ยครับ นี่ เอา กินเลย
โอ้โห
มีเอาไว้จบแบง ตามจบแบงนี้
อุ้ย แซ่บครับ ต้องลอง
มันเป็นยังไง
อร่อยด้วยนี่แหนม ต้องมีพริกผงนะ อืม
เอ้ยลืมเก็บอันแล้วนี่มาใส่เอา เป็นได้เดียว
แซ่บครับ
คนเดียวมีกินอะไรไม่อร่อยบ้าง มีใส่ มา
เนี่ยเป็น
เฮ้ย
เอา
กินเป็นไหมปลาส้ม
มาตามเลยครับบอกก่อน
มา
ไม่ตามกูออกแล้ว
ตามเลยครับบอกก่อน
เอเลสหนีออกมาก่อนเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว
นี่
ช่วงนี้
นะครับ
ได้พรุ่งนี้ก็ออกยาวเลย
เอานะ
ครับแหนมไม่สุกครับ แหนมไม่สุกครับ
สุกเดียว
นี่นะครับกาวไว้ข้างในครับ
เนื้อดิบมันกิน
โอ้
สนใจมากลุยเลย นี่ครับมันนี้เมนูง่ายๆครับ มาทันพอดี
อืม ต้องทำพริกผง
เป็นยังไง โอ้ที่ต้องใช้พริกผงอ่ะ
เดี๋ยวพริกผงครับ
น้ำพริก
พอทันแหละจังหวะนี่
โอ้
แหนมนี่เป็นอย่างที่ทอดยากเพราะมันเป็นแหนมติดมัน
หิวข้าวเลย
นี่ปลาส้มผู้ใดสนใจกะเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ อันนี้เมนูแบบง่ายๆครับปลาอะไรถึงพลมะโนกไหม
อืมเอา
พลมะโนกส่งข้าวมาไข่ต้มมาตั้งแต่เช้าเลย มาเลยมาเลย
ครับ
นี่ผมทอดปลาจีนพร้อมนะครับมีปลาจีนมีปลาส้มพร้อม โอ้
อือฮึ
โครงการแก้มลิงนะ
คุ้ม
คุ้มมาก
ทีเด็ด อืม
จ่าโอไม่อยู่เมนูนี้ ไปไหนมา หนีกลับบ้านเหรอ
พริกหวานทำตา
<laughs> พี่หวานทันตา กินเป็นไหมนี่นิว
เป็นครับ
ฝากบอกอะไรถึงพี่ทันไหม
ไม่ครับ
เอ๊ะ ไม่คิดถึงพี่ทันเหรอ
ไม่ครับ
เงียบ ทีเด็ด
เพราะพี่ไม่อยู่
จริง
กองร้อยเงียบมากอะชอบแบบนี้จริงๆยาวยาวนาน
เฮ้ย โอ้ อันนี้พูดจากใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้ว
เรื่องเป็นราวว่าไง
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย
แน่นอนแน่เลย
ใครไม่อยู่เงียบ
ไอ้ฟุกตัวลำโพงเนี่ย
<laughs> พี่ทันอะอะไรถึงพี่ทันนะ
ไม่ต้องกลับมาพี่อยู่ยาวๆ
พี่เจมอ่ะพี่เจมอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่
เข้าอยู่นะเข้าอยู่เข้า
ไม่ไหว ไม่ไหวมีไม่ไหวด้วย นี่ครับ เดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวจะทำอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยว
ปักษาทวงครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งไหม ข้าวมันไก่
ไปไหนวะ
ปักษาทวงข้าวมันไก่ครับจ่า ข้าวยำอยู่ครับ
เป็นอะไรที่ทำ
บอกไปผมโคตรไม่อยากกินข้าวมันไก่
ไม่ยากนะข้าวมันไก่นะ
กินจนเบื่อ
ตามเฮีย
อ่ะขออยากกินข้าวกันนะครับ
โอเค
เป็นไงดิวผ่านไหม
ผ่านครับ
นี่ครับปลาส้มครับ นี่ไงทรงไทยครับนี่ นี่ ใส่นี่พร้อม
มันไม่ค่อยเปรี้ยว
โอเคครับ